สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยนะจ้า แนวทางนี้มาเบิ่งค่ะ พี่หนวดใจดีว่าซั่นพี่น้อง พี่หนวดใจดีมาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่าแนวทางล่างย้อนหลังห้างวดเด้อว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้วเข้า97เนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า0275และ05นะคะให้มักแนวทางพี่หนวดใจดีก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางตามล็อก เป็นสูตรล่างเพิ่นได้พี่น้อง ตามล็อกเนาะค่ะเนาะเป็นสูตรล่างเนาะค่ะพี่น้องคะมาเบิ่งจากเพิ่นให้มามีตัวใดแน่เนาะงวดที่แล้วเข้า79เนาะสำหรับแนวทางตามล็อกเนาะค่ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า62 63 67 42 43 47นะคะพี่น้องคะ31 33และ37ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยยายไปอันเขาเจ้าบอกมาเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้มีเลขเป็นเลขเบิ้ลเด้อเด่น3กับ4ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางเทิงได้บานเนี่ย อันนี้เป็นแนวทางเทิงเนาะงวดแรกคือกันงวดที่แล้วเข้า03เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า01 03 06เนาะจ้ะ91 93และ96เนาะพี่น้องเนาะมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นแนวทางตามหลอกเด้อพี่น้องโดนๆคนกับคอยมาเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ พิจารณาตามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าชุดตัดล่างเลยเด้พี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะชุดตัดล่างเลยเด้พี่น้องคะ เพิ่นมี1984 49ล่างเด้อพี่น้องข้างเทิงลงให้แล้วเนาะจ้ะชุดตัดบนลงให้แล้วนะคะเนาะ85และ89เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นว่ามีชื่อเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่า สรุปงวดนี้ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า16มีนาว่าซั่นมาเบิ่ง3ตัวเพิ่นเนาะจ้ะ ขยายได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า467 469นะคะแล้วก็437 439มักกะจวดจ้าเพิ่นบอกว่าข้างล่าง43กับ53 43 53 41เนาะค่ะเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง มักตัวใดก็ค่อยว่ากันคันบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางว่าเบิ่งค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นแนวทางของแอดคมเนาะแอดคมโค้งสร้าง2ตัวบนล่างพี่น้องแคปหน้าจอ2ตัวนี้สูตรนี้ก็เข้าดีอยู่คันบ่คิดว่ามันหลายเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้ก็เข้าดีถ้าไม่คิดว่ามันเยอะเนาะค่ะ แคปหน้าจอเลยบ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งว่าอันนี้คนถามหาหลายค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคมสูตรนี้คนถามหาหลายคักเนาะบอกว่าขอแนวทางเลขตารางอาจารย์คมแนวว่าซั่น เพิ่นก็ปล่อยๆมาแบบนี้ทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะประมาณมื้อประมาณมื้อนี้ล่ะทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะก่อนลอตเตอรี่ออกมื้อนึงเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขตารางอาจารย์คมเนาะ มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าอะไรว่าซั่นพี่น้อง79กับคู่โต06เนาะ มาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า7418529นะคะสำหรับแนวทางเลขตารางอาจารย์คมเนาะไผมากระจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะค่ะเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10ล่าง10ล่างแนวทางของ แอดวันชัยเนาะ10ล่างว่าซั่นเลขบ่หนามา10ล่างคือเลข4เด้อพี่น้อง10ล่างคือว่าซั่นบ่ค่อยชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า826 739เนาะจ้ะอันนี้คือ10ล่างดับ4หลัก10ล่างว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้ชุดเน้นแล้วเด้พี่น้องชุดเน้นว่าซั่นเสือสั่งฟ้าเนาะเพิ่นบอกว่า747 847 647เม็ดเดียว47 87ล่าง78ล่างนะคะเนาะเม็ดเดียวแคนๆกะ47ล่ะพี่น้องเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะไผมักแนวทางเสือสั่งฟ้าก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ มาละพี่น้องผู้ใดรอแนวทาง สรุป3ตัวเทิงแอดรัชนกเนาะ569 669 เม็ดเดียว69เด่นบนตัวเดียวแค้นๆคือ65 60 660กับ60เป็นตัวรองเด้อตัวเน้น69ว่าซั่นระวัง66กับ99เด้อพี่น้องประมาณนี้ล่ะเขาเจ้าว่าเลขเบิ้ลเนาะว่าไปตามสูตรขั้นมากับคอยจวดขั้นบ่มากับพานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะเมื่อวาน หาเลขบ่พอพี่น้อง มันบ่ได้หลายก็เลยบ่ได้ลงให้เนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเลขหายากตัวมือนี่พี่น้องอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยลงเนาะลงแล้วก็โดดลบลงแล้วก็โดดลบคนก็เลยบ่ค่อยอยากลงให้ปานใดพอ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง3ตัวบนนะคะพี่น้องคะตัวบนของตีเล็กเนาะค่ะเนาะ เพิ่นมี78 798 795 738 735 898 895 838 835สำหรับ3ตัวบนของตีเล็กเนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างนะคะเด่นบนล่างแล้วอ่อนเหนือเนาะเพิ่นบอกว่า729 845 79ว่าสั้นข้างเทิงเนาะพี่น้อง3ตัวแคป2ตัวแคปหน้าจอข้างล่างเด่น41 484และ44นะคะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องผู้ใดมากระจวดจานเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเดินทาง เพิ่นบอกว่าเดินดีแนวทางเทิงเนาะงวดนี้เพิ่นให้มางวดที่แล้วเข้า03นะคะแอดนายเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า4543พี่น้อง4543เอาลองอาจับวินลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผมักก็ค่อยจวดคันผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่อยว่ากันเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่แหละ เลขประมูลชนะเลขสรุป เลขชนะการประมูลว่าซั่นอัดล่างว่าซั่นงวดที่แล้วอัดล่าง9เด่น7 9อันนี้แหละพี่น้องที่ว่าให้7มาตัวเดียวเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า70 07ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาไปตามแนวทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะไผมักก็ค่อยจวดไผผู้ใดมักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าต้องเห็นมีแน่นอนว่าซั่น เพิ่นบอกว่า 5 กับ 8 เด่นบน ต้องมีให้เห็นแน่นอนว่าซั่น พี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะ มักตัวใดก็ค่อยจวด คันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสองตัวล่าง แนวทางของแอดการ์ตูน หรือว่าแอดวราพรนี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาล่างไปกลับเนาะ มี 83 10 83 84 85 93 94 95 03 04 และ 05 ล่างไปกลับว่าซั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าคนชอบจวดหวยพี่น้องขอมาหลายเด้แนวทางนี่เพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็จะให้มาประมาณมื้อนี้แหละพี่น้อง ว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะ คันผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าตรงๆ ว่าซั่น 48 49 64 3 30 39 และ 4 และ 04 เนาะพี่น้อง มักก็พิจารณาตามเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชอบแนวทางอาจารย์ไหน อาจารย์ไหนก็ค่อยจวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาปิดท้ายด้วยแนวทางคู่โต๊ดบนไทยว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดการ์ตูนนี่ล่ะ สองตัวเป็นคู่โต๊ดเพิ่นเนาะจ้า งวดที่แล้วเข้าคู่ 06 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 95 กับ 75 ว่าซั่น ตัวใดจะมาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า